ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนี่พวกผม Hezaxl นี่คือเกมวันนี้ต้องเกตเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วในหนูที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟ Japan นะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เราได้ตัวของโซนิกความเร็วเสียงมาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่ง ในกิจกรรมเนี่ยมันจะได้วันที่สี่นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นปกติเราจะได้วันที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เราได้วันที่สี่นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ Japan นะก็แล้วขั้นต่อไปก็คือวันที่ห้าวันที่หกเราก็จะได้ตัวของเสียงสนิมมายี่สิบเซนนี่ผมบอกเลยว่าทำอัพทำให้เราอัพดาวได้ง่ายขึ้นเองนะครับผมก็นิดนึงนั่นเองนะครับผมก็จะได้สามดาวง่ายขึ้นนิดนึงนะก็ นี่นะผมก็เป็นวันที่ อ่าจะว่าไงเนี่ยมันเป็นกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนั่นเองผมกิจกรรมของเอ่อฟุบุกิที่เป็นใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะทุกคนผมรู้กิจกรรมอะไรนะ เขียนตำรานี่มาด้วยแป๊บนึงนะ ซึ่งนะผมเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเขาจะแจกตัวนี้นั่นเองนะผมเนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะ นี่ผมอันดับแรกนะคือเขาจะแจกตัวละคร เอส อาร์ บวกฟรีเลยนะผมเพียงแค่เราเข้ามาสุ่มนี่นี่ผมมีตัวของโบลอส กระบองเหล็กด้วงคิงแล้วก็อะตอมิกนะถ้าไม่ได้ผมให้ผมแนะนำผมแนะนำให้ทุกคนเปิดหาตัวของด้วงนี่นะผม อันดับแรกนะถ้าเกิดอยากเล่นยาวๆคือต้องด้วงนะผมลองมาก็เป็นตัวของอะตอมิกแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของโบลอสเลยนะผมว่ากระบองเหล็กกับคิงอ่ะถ้าเกิดไม่มี passive ไม่อ่อนมานะทุกคน จะว่าตัวของคิงก็ถือว่าดีนะผมเพราะตัวของคิงอ่ะจะเป็นตัวเพิ่มความเร็วนะก็ถือว่าดีเลยนะผมถ้าเกิดเรื่องเรียงความสำคัญจริงก็จะเป็นตัวของ ด้วงอันดับหนึ่งสอง สองตัวของ อะตอมิกและสามตัวของคิงนั่นเองนะผมเพราะว่าคิงอ่ะก็จำเป็นเหมือนกันนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ตัวเพิ่มความเร็วในช่วงต้นเกมนะแต่ถ้าเกิดไม่เป็นไรก็ไปเอาหน้ากากบางได้หนึ่งผมหน้ากากบางตัว เอส อาร์ นะผมแล้วก็ตัวตัวตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของทัตสึมากินะไหนล่ะ เนี่ยผม วันที่สิบสามมันผมเวลาตีห้าจะเป็นตัวของทัตสึมากินั่นเนี่ยผมเข้ามานะไม่รู้ผมจะศูนย์เปล่านะผมอยากลองวัดดวงดูหรือเปล่าอะไรนะก็อาจจะเค็มนะผมเดี๋ยวก็จะลองจะสุ่มดูนะสักครั้งหนึ่งเนาะโอเคนี่ก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนะพวกนี้แล้วก็มีตัวนี้ผมเป็นคูณสองนะ เป็นตีวัดคูณสองแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรวะ อะไรเนี่ยตัวนี้ อ๋อตีนี่สามครั้งเอ้ยตีนี่สิบสองครั้งโอเคเยี่ยม โอเคแป๊บหนึ่งนะ ไหนกิจกรรมตัวบูลอดไอ้ตัวของไอ้จีนอสเป็นไหนวะ ตัวนี้เช็คชื่อกิจกรรมตัวนี้บิงโก เติมเงิน ไอ้อัพขั้น พลังขึ้นเอ้ยอะไรวะ อ๋อชิ้นส่วนพลังเจ็ดหมื่นนี่เองโอเค นี่น่าจะอัพขั้นอะไรวะอืม อ่านี่ครับผม เพียงแค่เราเล่นนะผมตัวด่านห้าเนี่ยผมคนด่านในเรื่องนะแล้วก็จะตกเจนอตอิดามาฟรีเลยเนี่ยนะผมเพียงแค่เราเล่นด่านในเรื่องจบด่านที่ห้าผมได้ตัวของเจนอตมาฟรีๆเลยผมวันแรกก็ได้นะครับผมผมว่าแล้วทำไมทุกคนแม่งมีเจนอตด้านสองกันเกินเซิร์ฟนะเพราะมันแจกฟรีนี่นะผมซึ่ง ตอนนี้ก็ในช่วงที่กิจกรรมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะผมแต่ว่าผมไม่มีพลังงานเล่นเนี่ยพลังงานม่วงไม่ค่อยมีเลย เนี่ยขอรับของแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาพลังงานม่วงไปฟาร์มดันหรือว่าจะมาเล่นไอ้ตัวนี้ไหนวะ เนี่ยเรื่องตัวนี้ ถ้าเกิดผมมองว่าผมจะน่าจะเล่นไอ้นี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะคุ้มกว่านะ ใช่ไหมในของรางวัลตีการตีอะตอมิกอันนี้นะผมก็มีเยอะมากเลย หลายอย่างเลยแหละทุกคน โอเคประมาณนี้ อืม ขอไปดิ แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้มีพลังงานทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ป่องนะ ก็ไปเล่นกันไหม ลองดู สักบทเพลงหนึ่ง โอ้แม่งมีทะเลลึกด้วยเหรอ
Yeah, boy.
จะเริ่มพอไหมแล้วแม่ละมึง โอ้ ได้เพชรตั้งห้าสิบเมตรเลยนะ ว้าว ทำเป็นเหรียญไปนะทุกคน ขอเซตทีมแป๊บนึงนะ อืม ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัวของโซนิกอยู่ข้างหลังตัวนี้ เยี่ยม ประมาณนี้แหละ ลุย ดูกันซิว่าเราจะเอามันลงหรือเปล่านะ มาพอเถอะสับความไรลูกพ่อปั้ง ถ้าเกิดมันไม่ใช้คอที่มันเป็นคอไอเกลเกโลนี่น่าจะเอาไหวอยู่นะ เอช พี กับอะไรนะอัตรา damage เหรอหรืออะไรวะ ไอเพชรมาห้าสิบเมตร ถ้ามันไม่เอาพวกคอปั่นๆมาผมว่ามันน่าจะไหวอยู่นะ ไอ้นี่มีสอง wave นี่ wave แรก ข้ามเลย วันนี้ผมไหววะทุกคน อันนี้น่าจะไหวอยู่นะ เนี่ย แต่ว่าทะเลลึกนี่ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวหรือไม่ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า มีสอง wave เหมือนกันครับ ข้ามเลย อืมไหวอยู่ไหวอยู่ โจมตีป้องกันเปอร์เซ็นต์อวย <laughs> วันนี้คนนี้เรียกว่าคลวยครับผมคลวยมากๆเลย ทำไมต้องเจอกับป้องกันตลอดเลยว่า ไอ้พวก หลากสีที่โดนอัศวินจากกลกระทืบไป โอเค น่าจะไหวอยู่แหละเนาะ เรามีด้วงอยู่นะ ด้วงเรามันเก่งอยู่แหละ อืม แล้วบาคุซันนี่น่าจะตึงมืออยู่ จะได้ไม่ได้ตัวของเฟริวอะ ถ้าได้เฟริวมันจะง่ายกว่านี้นะ แล้วถ้าสมกิผมจะลองสุ่มดูหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดเค็มก็นั่นแหละ พอเลย <laughs> เพราะจริงผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเราจะดองไว้ดีนะ เราลองดีกว่าเนาะ อืม เพราะว่าเป้าหมายผมจะสุ่มหาตัวของไหนเอ้ย ป้องกัน เช่นนี่ของนี่ของเกลือจริงวะทุกคน ไอเนี่ยของเกลือจริง มีโบลอส แล้วก็ไอ้เฟรม แล้วก็ตัวของบาคุซันที่เป็นบอสเนาะ อืม โอเคเยี่ยม ไหนวะ มันร้านได้ของมันตรงไหนวะ โอ้ยเหรอ ตัวนี้เป็น อ๋อ ไอเนี่ยก็คือเราเอาไอเนี่ยมาเล่น บิงโกใช่ปะ เอาหกเลยแล้วกันได้ไหม เลือก เลือกเลือกได้พร้อมเหรอ ผมไม่รู้เลยกูไม่ได้ดูเหมือนกันนะเนี่ย ขาหอยแครง ปึ๊บ อันนี้สาม เฮ้ย ไอ้ต่อนี้ทุกคน ไปนี่ไหม ไปนี่ดีกว่าเนาะ ฮึบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ วงล้อ อ่า ดีสุดเป็น โอ้ มันล็อกหอยแครงเหรอ สี่ลูก อืมอีกสี่ อีกสี่ โอเค นี่อะไรอะ ขั้นเหรอ หรือว่าอะไรวะ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาดู เพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นระบบแบบนี้อะ เธอจะไปเขาจะเขาจะเขาจะทำแบบฉีกแนวนิดนึงนะ ไม่เหมือนกับเซิร์ฟที่เราเคยเล่นมา ผมก็เลยต้องมาดูว่าอะไรบ้าง <coughs> เอ่อ ตัวนำสามใบตรงนี้ โอ้ ของเซริวเนี่ย คุ้มอยู่นะเนี่ย นี่มันต้องใช้กี่เศษวะ ใช้สิบเศษในการแลกอุปกรณ์ของเซริวนะ อืม นี่ถือว่าคุ้มอยู่ เอาเศษ ยู อาร์ สองชิ้น ซื้อเลยป่าวะ แล้วก็มีฐาน เอ้ย ผมว่าผมเอาฐานนี่ดีกว่าเนาะ อืม เอาฐานนี่ แล้วก็แผ่น ระหว่างตัวนี้ เอาตัวนี้กับตัวนี้ดีกว่า สองอันนี้ เอาฐานดีเลือดกับตัวนี้ สองอันพอ เยี่ยมครับ เยี่ยมเฉียบเลย ตัวนี้ตีดัน ตัวนี้ตบบอส ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เล่นภาพถ่าย อ๋อ มาเล่นดีกว่าผม เหลืออีกสองเกมพอดีนะ มาดูกันว่าจะได้ ชวบนี่ซุยเดียวผมยังอยู่นี่ นี่เกียวกิโล ทัศมากิ นก หมา อ๋อ นี่สังเกตนี่เจอนะสังเกตปั๊บ ปั๊บ อ้าว ตรงไหนวะ ฮะ แม่งอยู่ไหนวะ อ๋อ ตัวนี้อยู่นี่ ตัวแมนตรงนี้ โอเค หมาตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า เออ นี่ไงหมา โอเค จักรพรรดิเด็กเหรอ นี่กิโลกิโล ตัวแมนไม่เป็นตัวตัวหนึ่งเหรอ ทัศมากิ ทัศมากิตรงไหนวะ อ๋อ เด็กอยู่นี่ ไหนวะ อ้าว เมากูอีเวน เด็กอยู่ไหนเนี่ยเด็ก มันเห็นเด็กแดงไงเด็กแดง โอเค เกโรกิโรอยู่ตรงไหนนิโบลอส ทัศมากิตรงนี้ จักรพรรดิเด็ก อ๋อ เบอร์ฟุกเจอพอดีเลย นี่ไง ไอ้ นี่ไงกิโลกิโล อืมนี่อะไร นี่ไง แล้วก็โบลอสปิดท้ายเยี่ยม คือยิ่งเราทำอะไรดีเรายิ่งได้ของดีนะทุกคน โอเคซุยริว กิโลกิโล กิโลกิโลอยู่นี่ หมาอยู่ตรงนี้ พันเด็กอยู่นี่ จอร์จอยู่นี่ซุยริวอยู่ตรงนี้ โบรอดอยู่ตรงนี้ อ้าวมีตุ่นด้วยเหรอ นะโซมันจะเจอซอมบี้แมนตัวนี้ใช่ปะ ไงซอมบี้แมนกับซอมบี้แมน ตุนกับตุนตุนแต่วะ ตุนตรงนี้ มาอยู่ตรงหมาไม่มีเหรอจักรพรรดิเด็ก บอกว่าตรงนี้ หมาตรงไหนวะผมเห็นเมื่อกี้ อ้าว นี่ซูริวนี่หมาไม่ใช่หมานี่เด็ก หมาตรงนี้ใช่หมาตรงนี้ปาบ ปาบปาบ ปาฟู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 ฟู เฮ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยทำเป็นหลินไปนี่ เด็กไหนวะ ไงเด็กแดง แล้วก็ซูริว ปิดท้ายด้วยน้องกิโดกิโดครับผมประมาณนี้ เจียครับผม โอเคประมาณนี้ผมก็แวะมาทักทายนะผมต่อเซิร์ฟ Japan นะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนอยากเล่นก็สามารถทัก ลิงก์นั่นเองนะผมไม่ใช่สิจะว่าอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็สามารถไปดูที่วิธีการดาวน์โหลดของมหาวิทยาลัยมันได้นี่นะผมกับจุดสื่อไคเซนนะวิธีวิธีดาวน์โหลดแบบเดียวกันเลยนั่นเองนะผมก็คือต่อ วี พี เอ็น แล้วก็เปลี่ยนอีเมลนี่นะผมเปลี่ยน วี พี เอ็น ที่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เปลี่ยนอีเมลอีกอันนึงนะผมให้เป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะก็จะได้ตัวของเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นทุกเกมเลยเนี่ยที่เราอยากจะเล่นนะก็พอนั้นผมสำหรับ One Punch Man The Strongest เซิร์ฟ Japan นะผมเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย